เคสของผม ก็คือมีอยู่ว่าปกติสัมมาอะระหังมาเป็นปีนะครับ สัมมาอะระหังเป็นปีก็มีบางช่วง สี่เดือนเนี่ยก็คือไม่เคยพลาดสักวันหนึ่งเลย ก็จับกลุ่มกันเป็นอาสาสมัครนะฮะอาสาสมัครครั้นี้ ก็ส่งกันก็ได้กำลังใจโอ้โหผมก็ส่งทุกวันส่งใหญ่เลยคือแบบเราต้องได้มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็น้อยบ้างมากบ้างตามเวลาที่เรามีอยู่ทีนี้ อยู่งานเริ่มมีปัญหาขึ้น เราก็ไม่รู้เราก็ไปแก้เราก็คิดว่าเราเก่งเราก็ไปแก้โอ้ปัญหาเราแก้นู่นนี่จนไม่มีเวลารับบุญ มีพี่คนหนึ่งก็เป็นผู้นำบุญด้วยกันนะฮะเขาก็ เขาก็บอกว่าก็ปรึกษาเขาตลอดว่างานมีปัญหาพี่ไปไม่ได้โทรมาไปไม่ได้จนเขานัดคุยกันแล้วก็บอกเนี่ยงานมีปัญหานู่นนี่เขาพาไป แก้ปัญหาทางหยาบตลอดก็คือไม่มีคนพาไปหาคนพาไปเข้าแหล่งหาคนหาพม่าหาอะไรมาช่วยทำงานทีนี้ปรากฏว่า มันก็ไม่จบ เขาก็มานั่งคุยว่าเออเห็นกดกดอะไรอยู่อะสัมมาอะระหังแล้วช่วงนี้ไม่เห็นกดเลยผมก็นึกได้ก็เลยเอากลับไปกดใหม่ พอกดกดได้ไม่กี่วัน มันก็เริ่มดีขึ้นเจ็ดวันก็เห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นก็เลยมากดตลอดก็เลยไปคุยกับเออมันก็ดีปกติ ก็เลยกลับมาสัมมาอะระหังตลอดครับไม่ไม่ขาดเลยสักวันครับแล้วทีนี้พอสัมมาอะระหัง ไปปุ๊บเรากดคราวนี้ลูกก็มากดตามลูกนี่ตามกระแสเด็กๆนะฮะสิบสองขวบ พอเรากด เราหยุดเขาก็หยุดแต่พอเรากดเขาก็มากดต่อแฟนเขากดด้วยคือไม่ได้กระแสเราทำแล้วเรากดตลอดเขาก็กดตามอย่างเงี้ยฮะแล้วก็บอกลูกชายว่าสัมมาอะระหัง อ่า ชนะพ่อ หนึ่งครั้งเอาไปห้าสิบบาทโอ้โหกดแข่งกันใหญ่เลยครับ ฮะแล้วก็ ไปปุ๊บไม่กล้าขึ้นข้างบนกลัวผี บอกสัมมาอะระหังไป พ่อรับประกันผีไม่กล้าหลอก อ่าเขาบอกไม่เชื่อบอกอ่ะถ้าผีหลอกมาเอาตังค์จากพ่อ ให้เท่าไหร่บอกให้สามพันไม่เอาเอาหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งขึ้นไปไหนคนเดียวสัมมาอะระหังตอนนี้สัมมาอะระหังตลอดครับ คือบอกถ้าถ้าเจอผีหลอกสัมมาอะระหังเจอผีหลอกมาเอาเงินพ่อหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวไปกดตังค์ให้เลยเขาคนนี้ไม่กลัวแล้วครับใจคือเขิมแต่ไปไหนสัมมาอะระหังแต่เขาจะตะโกนเสียงดังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังก็ได้ผลครับก็เป็นกุศโลบายแล้วในเรื่องส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็น พุทธานุสติ โดยความหมายของคำว่าสัมมาอะระหังใจเราไปผูกอยู่กับ อยู่กับอ่า พุทธานุสติเป็นอารมณ์นะฮะทีนี้มีป้าคนหนึ่งก็เป็นผู้นำบุญเหมือนกัน เขาอุทานเวลาคนคนมีอายุตกใจก็อุทานเป็นภาษาไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าฟังเป็นอะไรที่แบบนั่นก็ผ่านไปเราไปรับบุญด้วยกันเขาภาวนาแบบคำค่อนข้าง หยาบๆหน่อยแล้วก็ตกใจสะดุ้งเพราะว่าทำหน้าที่อยู่ คราวนี้พอมาเจอเขาอีกรอบหนึ่ง เขาก็สัมมาอะระหังมาเรื่อยๆปรากฏมาเจอคราวนี้เขาตกใจเขาบอกสัมมาอะระหัง โหเราก็ตกใจตกใจแต่เราได้คิดครับได้คิดว่าเออตกใจแล้วสัมมาอะระหังมันเป็นพุทธานุสติถ้าเป็นอะไรไปตอนนั้นเกิดเราเป็นอะไรไปตอนนั้นปุ๊บพุทธานุสติก็มีสุคติเป็นที่ไป ผมก็เลยเออมันก็ดีอ่ะคือลงทุน ลงทุนน้อยมากครับแค่ภาวนานึกในใจเบาๆที่กลางท้องแล้วก็แค่กระดิกนิ้ว กดปุ่มแค่นั้นเองลงทุนน้อยมากแต่ประโยชน์ถึงขั้นสุคติเป็นที่ไป <laughs> ดีกว่าหาเงินเยอะๆแล้วไปทำบุญแล้วก็พอเราสัมมาอรหังไปเรื่อยๆมันก็เป็นทำให้ใจเราสบายบางครั้ง เราใจร้อนขับรถไป วัยรุ่นอยู่ครับบางทีใจร้อน <laughs> โดนปาดหน้าโดนอะไรปุ๊บ เราสัมมาอรหังอยู่ มันมันนึกขึ้นมานิดนึงว่าเฮ้ยเราสัมมาอรหังอยู่เราไม่ควรไปอย่างนั้นมันมันมันข่มใจตัวเองได้ ตั้งแต่ผมทำสัมมาอรหังมาเกือบสองปี ยังไม่เห็นโทษเลยครับ ยังไม่เห็นโทษแต่เห็นเห็นเห็นโทษตรงที่ว่าพอไม่ได้สัมมาอรหังปุ๊บ มันก็รู้สึกไม่ค่อยดี <laughs> ก็เลยสัมมาอรหังตลอด ก็อยากให้ทุกท่านลองจับกลุ่มกันดู ขยายกลุ่มให้กว้างๆแล้วก็ส่งเคสให้พระอาจารย์ดูว่ากลุ่มเรามีเท่าไหร่ ห้าสิบคนร้อยคนคือเยอะๆแล้วก็มาช่วยให้กำลังใจกันจะอยู่ได้นานครับมีกำลังใจกันครับ